สวัสดีจ้า วันนี้ช่องชุตะลอนเที่ยว พามาเที่ยวจังหวัดบึงกาฬสัมผัสบันไดเจ็ดชั้น ณ วัดภูทอกจ้า วัดภูทอก หรือวัดเกติยาคีรีวิหาร วัดสวยบึงกาฬ เดินริมหน้าผาวัดใจสู่แดนสวรรค์จ้า กับสถานกับสถานที่ที่เรียกได้ว่าเป็นวัดที่สวย แต่ต้องบอกก่อนว่าคนที่มาเที่ยวที่นี่ได้นั้นจะต้องไม่กลัวความสูงค่ะ หรือไม่ก็มีความกล้าแบบสุดๆเลยนะคะ เพราะเราจะไป ไปเดินขึ้นไปข้างบนกันค่ะ อย่างวัดภูทอกหรือวัดเกติยาคีรีวิหาร วัดที่มีทางเดินริมหน้าผาสุดเสียว เป็นที่เที่ยวที่ต้องมาครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะ ไปไปกันเลยค่ะ นี่คือทางขึ้นวัดภูทอกค่ะ ทางขึ้น มันจะเป็นทางเดินขึ้นไปชันขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ติดตามกันไปเที่ยวด้วยกันค่ะ ไปไปกันเลยค่ะ ไปขึ้นไปข้างบนเลยค่ะ ทางเริ่มจะชันขึ้นไปเรื่อยๆแล้วค่ะ ไปไปกัน
เป็นบันไดเจ็ดชั้น บันไดเป็นบันไดไม้นะจ๊ะ บันไดไม้ บันไดเป็นบันไดไม้ขึ้นไป
ทางขึ้นไปก็จะเป็นบันไดไม้ค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ
คือบันไดทางขึ้นเนี่ย บันไดทางขึ้นชันคัก ชันมากบันไดทางขึ้น
ขึ้นมาถึงข้างบนนี้ มองลงไปวิวสวยมากๆเลยค่ะ วิวทิวทัศน์สวยงามมากๆ เสียวสุดๆ เพราะว่ามันเป็นทางเดินไต่ริมหน้าผาจ้ะ
บนยอดเขาภูทอก
โอ้ย ผู้ใดบ่เคยมาก็มาเด้อจ้ะ มา มาครั้งหนึ่งในชีวิตมาเที่ยว งามคัก จุดเด่นของวัดภูทอกก็คือสะพานไม้และบันไดรอบๆภูทอกที่จะใช้แค่เพียงบันไดวนไปมาแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยทีเดียวค่ะ มีทั้งหมดกว่าเจ็ดชั้น ใช้เวลาสร้างมานานกว่าห้าปี โดยบันไดแต่ละชั้นจะแตกต่างกันไป ชั้นจากชั้นสามถึงชั้นหกจะสามารถเดินเวียนรอบได้ ส่วนชั้นที่ห้าถึงชั้นเจ็ดจะจัดขึ้นไปเป็นแดนสวรรค์ที่ตั้งสามารถระวังกายวาจาและหรือสวดมนต์ไปด้วย ซึ่งว่ากันว่าจะได้บุญทองสวดมนต์ นี่นี่คือทางเดินไต่หน้าผาค่ะ มองลงไปวิวทิวทัศน์สวยงามมากๆเลยค่ะ งามอีหลีพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อ มาเที่ยวนำกัน งามคักงามแน่
เทพนิมิตร บนยอดภูเขาภูทอก
นักท่องเที่ยวจะสามารถมองเห็นวิวที่แตกต่างกันไปเรื่อยๆจากมุมของบันไดที่ทอดขึ้นสู่ยอดภูทอกนี้ เปรียบเสมือนเป็นสะพานสร้างแห่งธรรมที่ทำให้พ้นโลกทำให้พ้นโลกแห่งโกกิยะสู่โลกแห่งโกกุตตะหรือโลกแห่งการหลุดพ้นค่ะ เพราะต้องใช้ความเพียรพยายามและความมุ่งมั่นกว่าที่จะได้ขึ้นมาสู่ยอดภูทอกแห่งนี้ค่ะ บันไดเดินไปเรื่อยๆมันก็จะนี่นี่คือเดินรอบเวียน เดินรอบเวียนภูทอกค่ะ มันจะเป็นทางไม้เล็กๆ เดินต้องระมัดระวังค่ะ เพราะว่ามันมองลงไปข้างล่างมันสูงและชันมากค่ะ เดินไต่ไปเรื่อย ทั้งเสียวทั้งขาสั่นเลยค่ะ ย่างไปนี่โอ้ย ย่างต้องย่างริมๆ ย้านมากค่ะ เพราะว่าเสียวสุดๆบ่กล้ามองไปไกลๆ วัดภูทอกแห่งนี้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงพุทธลักษณ์ หรือการท่องเที่ยวในเชิงการแสวงบุญค่ะ คือนักท่องเที่ยวที่มาเยือนที่นี่นอกจากจะได้เที่ยวธรรมชาติแล้วยังได้ศึกษาพุทธศาสนาเป็นไปพร้อมๆกันด้วย สาธุ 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 ส่วนไฮไลท์วัดภูทอกจะอยู่ที่ชั้นหกเป็นจุดวิวที่สวยที่สุดเลยค่ะ ตลอดทางเดินจะเป็นหน้าผายื่นออกมา บางครั้งต้องเดินเบี่ยงตัวออกมา ต้องบอกเลยค่ะว่าเสียวสุดๆ มีมีขาสั่นเล็กน้อยค่ะ มีขาสั่นๆกันอย่างแน่นอนหมู่ที่มานี่ค่ะ โดยหน้าผาแต่ละจุดก็จะมีชื่อที่แตกต่างกันออกไปเช่น
ผาผึ้ง อันนี้คือผาผึ้ง
หน้าผาที่เพิ่นเขียนไว้อยู่ข้างภูทอกนี่ล่ะค่ะ หรือผาเทพสถิต ผาหัวช้าง เป็นต้นค่ะ นี่ทางเดินมันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เสียวสุดๆ มันเป็นทางเดินเล็กๆ เบี่ยงตัวออกมา
เพราะลมมันผ่านไงมันเป็นมุม ตรงที่เราเดินมานะลมมันผ่านไม่ได้ นี่มันเป็นที่หักมุม
วิวสวยงามมากเลยค่ะท่านผู้ชม
เย็นเย็น
สวยงามอีหลีจ้ะ มามาเที่ยวมาชมกันเด้อจ้ะ มามาเด้อ ผู้ใดสิมาเที่ยวก็มาเด้อจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อค่ะ ผู้ใดสิมาเที่ยวก็มานำกันเด้อจ้า สวยงามอีหลี ครั้งหนึ่งในชีวิตได้มาเดินไต่เขาจ้ะ สวยงามมากๆค่ะ มาเด้อ มาเที่ยว
เดินรอบเขาภูทอก
เบิ่งบรรยากาศไปนำกันเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทั้งหลาย ย่างเบิ่งชมบรรยากาศวัดภูทอกด้วยกัน นี่คือทางเดินเล็กๆที่ทำให้ขาสั่นได้ค่ะ สูงมากชันมาก ย่างไปนำขาสั่นไปนำพ่อแม่พี่น้อง เสียวสุดๆเลย ขาก็สั่น ย่าง ค่อยค่อยย่างแรงก็บ่ได้ ย้าน เสียวสุดๆจ้ะ เดินแรงก็ไม่ได้ ต้องเดินเบาๆ เพราะมันเป็นสะพานไม้รอบภูทอก เป็นทางเดินเล็กๆค่ะ สามารถเดินไต่รอบเขาเวียนรอบเขาได้ ทั้งย่างทั้งขาสั่นจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มามาเที่ยวด้วยกัน เบิ่งบรรยากาศไป เด้อพ่อแม่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆ
เอา ลัดเลาะไปตามหน้าผา โอ้ย ทาง ทางย่างก็เป็นไม้ เป็นไม้เพิ่นอ้อม อ้อม อ้อมผาอ้อมนี่ อันนี้เป็นทางแคบ ลัดเลาะไปตามหน้าผา เอา โอ้ อันนี้ อันนี้ อันนี้ถ้ำยอ อันนี้ อันนี้เรียกว่าถ้ำยอ ผายอ นี่คือผายอ
เดี๋ยวสิ ประวัติคร่าวๆให้พี่น้องฟังนะครับเนาะภูทอก เป็นที่ตั้งของวัดเจดีย์ย่า
ชั้นหก ชั้นหก ไปถ้ำพญานาคบันไดขึ้นไป สูง และชันมาก บันไดหน้าผา
แวะไหว้พระจักหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องมาไหว้พระนำกันจ้า
หลาย
อธิษฐานเอาเด้อ อยู่ทางสูงสูงพี้ เทิงภูทอกเทิงยอดภูทอกมาไหว้พระนำกันจ้า อธิษฐานเอาเด้อพ่อแม่พี่น้อง สาธุสาธุสาธุ
ทางลง ชันบักคักเลย คักชันแน่ ทางลงทางลง ลงอุโมงค์ ใช้ทางลง ทางลง โอ้ย ชันมากเลย
สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะสำหรับคลิปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โอ้ย โอ้ยลาลาขาสั่นลงมาขาสั่นบ่ทันได้เซาอยู่พ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า